งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
คุณครูสิทธิพร วรปิยากุล สกุลเดิมคือสุรีรัมย์ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านหนองกระทิง ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อจันทร์ คุณแม่จวน สุรีรัมย์ สมรสกับนายโปรยวรปิยากุล มีบุตรจำนวนสองคน คือ นายอภิรักษ์วรปิยากุล ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง และนายอัครรุต วรปิยากุล ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านดอนอาราง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ด้านการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดกระทิง ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านลำปลายมาศ ปัจจุบันคือโรงเรียนทานทองพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนลำปลายมาศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนลำปลายมาศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกสุขศึกษา จากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกสุขศึกษา จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ด้านการรับราชการครู คุณครูสิทธิพร วรปิยากุล บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูสองระดับสอง ณ โรงเรียนบ้านชุมแสง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ รับเงินเดือน สองพันสองร้อยห้า บาทในขณะนั้น และก่อนเกษียณอายุราชการ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านชุมแสง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม รวมอายุราชการได้ สามสิบเจ็ด ปี
ขอบคุณหลายๆค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
จากการทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติในวิชาชีพครู ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี แห่งการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครู มีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพครู เป็นครูผู้ให้ความรู้ เป็นครูผู้สร้างคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มุ่งมั่นอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีผลงานเชิงประจักษ์มากมาย สร้างศิษย์ให้เป็นคนดี มีคุณภาพ ประสบความสำเร็จในหลากหลายอาชีพ หลายต่อหลายรุ่น จนเกษียณอายุราชการ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของผู้ที่ทำหน้าที่ครู และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ คือบุตรชายทั้งสอง ได้รับราชการครู ได้เดินตามรอยวิชาชีพชั้นสูงนี้ต่อไป สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ คือดูแลรักษาและสานต่อ สวนเกษตรแบบผสมผสานของครูโปยที่ทำไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตในพื้นที่สามไร่ ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาไกลเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ สามสิบเจ็ด ปี บนเส้นทางแห่งศาสตร์และศิลป์ของการศึกษา ผลผลิตด้วยประสิทธิภาพสู่ระยะเวลาที่ยาวนาน จากรุ่นสู่รุ่น หลายหมื่นประสิทธิผล ก่อเกิดพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ในการก้าวสู่เส้นชัยของชีวิตที่ต่างเฝ้ารอ จากความรักความห่วงใย ทำหน้าที่ผู้ให้ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ผู้เปี่ยมล้นด้วยความปรารถนาดี ผู้เติมเต็มให้โรงเรียนบ้านชุมแสง สร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ สมญานาม คุณครูสิทธิพร วรปิยากุล
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาว เป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต